อี พี สี่ร้อยสามสิบ ถามกันจังมิติห้าคืออะไร พร who am I ถาม ตัวเองมีคนถาม มิติห้าคืออะไร ขอเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะ เขาถามคุรุตัวพ่อเลย เอาคำตอบชัดเจนดี นพอัศวะตอบ แจ้งจิตหนึ่งมิติห้า คือยุคทองแห่งโลกพระศรีอารย์สากล เป็นจิตไร้ทวิ ก้าวข้ามจิตสองแห่งการตัดสิน ประนาม เปรียบเทียบดีชั่ว บุญบาป พ้นการถูกผิดในใจตนทั้งปวง มิติ สามดี คือผู้เน้น การหาอยู่หากินเน้นกายสังขาร มิติ สี่ดี คือผู้เน้นสายจิตวิญญาณ รวมถึงจิตต่างดาวมิติสี่ ย้ำ มิติสี่ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สามสิบเอ็ดภพ อยู่ในมิติเชิงซ้อนในโลกและสุริยะจักรวาลเท่านั้น จักรวาลพุทธเกษตรอื่นเขาไม่มีนรกสวรรค์ สามสิบเอ็ดภพนะ มิติ สี่ดี จึงเน้นบุญ บาป บารมี ตบะ ฌาน ญาณ ฤทธิ์ แห่งการมุ่งหวังตั้งเอาของละเอียดอยู่ จึงวนเวียนสนองกรรมดีชั่ว มิติห้า จิตที่ละวางคลายออก จากฤทธิ์บุญบารมี ที่มุ่งทำเอาทั้งปวง คือจะได้ฤทธิ์ธรรมชาติเอง คือการแจ้งอริยสัจสี่นั่นเอง เขาผู้นั้นจะเข้าใจจิตหนึ่ง จะแยกตัวจริงตัวปลอมออก และใช้ Higher Self ตัวจริงนำพาตัวปลอม แจ้งพุทธจิต I am God ในตนเอง คือรู้ว่าตนเองนี่ล่ะเป็นผู้กำกับ เป็นผู้เขียนชะตาตนเองได้แล้ว แล้วก็ทำหน้าที่แห่งพุทธะที่พึงกระทำอย่างเป็นธรรมชาตินั่นก็คือ I am light คือการเกื้อกูลจิตอาสา แผ่แสงเปล่งขึ้นพลังงานสุขบวกละเอียด สู่ทุกภพภูมิทุกมิติ หายใจเข้าแผ่แสง หายใจออกแผ่แสง แม้กายจะเล่นอยู่ในโลกมายามิติ สามดี แต่จิตคือผู้พ้นโลกไปแล้ว เขาผู้นั้นจะมองทะลุโลกมายา จึงเป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกเหนือชะตา ทั้งชีวิตก็ไม่อาจตกเป็นเหยื่อให้ต้องทุกข์ทนใดๆอีกเลย เมื่อคุมชะตาตนเองได้ คือผู้แจ้งอริยสัจสี่พ้นโลก อิสระพ้นทุกข์ จากการวนเวียนทั้ง สามสิบเอ็ด ภพไปเลย ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันเด็ก